ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จ พิมพ์ เจ็ดชั้นนะครับ เกศไชโย มาให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ เป็นพระของคุณอ้ำประกรณ์ชัยนะครับ เดี๋ยวมาดูธรรมชาติขององค์นี้กันนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน แล้วก็มีความชัดเจนขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ตรงตามตำราทุกๆอย่างนะครับ มีการฝนขอบทั้งหน้าและหลังนะครับ เห็นชัดเจนแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์ที่ใต้ซุ้มครอบแก้วนะครับ เห็นอย่างชัดเจนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกัน ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหลัง เห็นไหมครับ จะเห็นรอยฝนชัดเจนทั้งสี่ด้านนี่นะครับ รอยฝนขอบชัดเจนทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ตรงนี้สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูในกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ว่าเราจะเห็นมวลสารอะไรมั่ง หรือว่าตำหนิในพิมพ์นะครับ ตรงไหน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับจะปิดไฟเริ่มจากมุมมุมนี้เลยครับ เข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นแล้ว ดินกำแพงเพชรนะครับ เม็ดสีแดงๆ หรือพวกตระกูลดินซุ้มกอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ขยาย ดูมวลสารให้เพื่อนๆเห็นเลย กายภาพบนพื้นผิวมีความสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ เม็ดซุ้มกอ อันนี้ในหลุมเทพ นะครับ จะเห็นภาพ ลาดำขึ้นมานะครับ นี่เม็ดซุ้มกอ ไปขยายให้เพื่อนๆดู นี่นะครับเม็ดซุ้มกอชัดเจนนะครับ นี่ก็เม็ดซุ้มกอชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เม็ดซุ้มกอชัดเจน และดูบล็อก เมื่อพิมพ์นะครับข้างบนเนี้ย ลักษณะมันจะไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะโค้งกลางหน่อยนึง นะครับจะไม่เป็นเส้นตรง อันเนี้ยคือตำหนิของบล็อกเลยนะครับ ที่กรอบบังคับพิมพ์ด้านด้านบนเนี่ย มีลักษณะโค้งหน่อยๆนะครับโค้งนูนตรงกลาง ออกถูกฝน มนลงไปนะครับ เจอเม็ดสีเหลือง นี่ครับผง ศิลาธิคุณ กับเส้นใยของกัญชงนะครับ นี่นะครับ ก็ดูลักษณะกล่องบังคับพิมพ์ลงมาเรื่อยๆสีดำคือผงถ่านนะครับ เกศชโยเนี่ยมวลสารจะน้อยกว่าวัดระฆังนะครับ ไปดูผงถ่าน นี่นะครับผงถ่านชัดเจนนะครับ สีดำๆตรงนี้ไม่ใช่ทารักนะครับนี่คือผงถ่าน นี่นะครับผงถ่าน เนี่ยที่ผมบอกว่า จะมีเส้นขอบ บังคับพิมพ์ด้านล่างนี่นะครับใต้ซุ้มครอบแก้วเนี่ยเห็นไหมครับเส้นจะเป็นเส้นบางๆเล็กๆมีความคมชัดมากๆยาวตลอดเลยนะครับ แล้วเส้นฐานล่างสุด เนี่ยตรงกลางจะมีความโค้งขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ส่วนปลายฐานล่างสุดนะครับทางด้านขวามือเรา ซ้ายมือของพระนะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆกับปลายของ ปลายแหลมๆนะครับของดาบดาบปลายแหลมอะ คมชัดมากๆนะครับ ส่วนด้าน ซ้ายมือเรา <coughs> ขวามือองค์พระนะครับ จะจดซุ้มเห็นไหมครับ ชิดซุ้มเลย มีความคมชัด ปลายเนี่ยมีการม้วนตัวอย่างชัดเจนแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มีการม้วนตัวแยกส่วนออกมาอย่างชัดเจน เส้นฐานที่สามนะฮะ แล้วก็ลักษณะแข้งคล้ายๆกับ เรือนะครับ หรือกระดูก ข้อขานะครับ ลักษณะเข่าทั้งสองข้างนะครับ จะคล้ายๆกับกระดูก กระดูกท่อนขานะครับ นี่ก็เส้นบังคับพิมพ์ ต่อไปเรามาชมด้านหลัง เจอมวลสารอะไรบ้าง ก็จะมีผงถ่านนะครับ แล้วก็เม็ดซุ้มกอ มีดินศิลาธิคุณนะครับ สีดำๆนี่ผงถ่านชัดเจนนะครับ
ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเมชาตา นะละเตติละกามะมา
ดูในหลุมเทพกันตรงนี้นะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ
เสสาสีติ มหาเถ รา
นะครับ
วิชิตาชินะสาวกา
เห็ดขึ้นละเอียดมาก
เอเตสีติ มหา
นะทับซ้อนก็ยังชัดชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ
ชิตาวันโต
เหมือนหินงอกหินย้อยในถ้ำเลย
รัสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโต
นะครับ
อาสี ทักขิเนเมตสุตตกัง ทาชักขังปัจจโต อาสี วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตตัญจา
นี่คือผงว่าน
อาคัน
ไม่รู้
ติยสุตตกัง อากเสชะนังอาสิ เสสะ
นี่นะครับ
การสัง
สีดำๆเนี่ยผงว่านไม่ใช่ผงถ่าน
ชินานาวรสังยุตตา สตปการ
นี่นะครับ
กตา
โอเค คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกับการดูนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ